สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมาตรวจโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี ก็ไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ได้เอาที่ swab มาแล้วนะคะ ที่แหย่จมูก ไม่รู้จะเจ็บหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องมาลองตอนนี้เวลานี้ไม่สามารถไปพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้แหย่เองนะคะ มีผู้ช่วยนั่นเองก็คือ
อ่ามาคุณพ่อน้องไอริสนั่นเอง
คุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็ตรวจไปแล้ว แต่ว่า ยังไงก็ตามนะคะ ค่อยลุ้นเอา แต่ว่าหนูต้องมา ตรวจของหนูก่อนอ้า
เริ่มเลย เขาจะให้เป็นซองส่วนนี้มานะครับ
โอเค
ก็ให้มี Quick Guide มาให้ด้วย อืม
นี่นะคะก็จะมี Quick Guide ให้ด้วยนะคะว่าวิธีทำของการแหย่
อืม เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง
จมูก
เปิดมา ชิ้นที่หนึ่ง ก็เป็นอะไรลูกสำลีแย่
สำลีแย่
นะครับ
ป๊าป๊าแย่ไปแล้วป๊าป๊าพูดอธิบายหน่อย
นะเป็นสำลีแย่เป็นสายอ่อนๆนะครับ ไม่ดูเหมือนไม่เจ็บนะครับ แหย่เข้าไปจมูกเนี่ย จริงๆแล้ว ร่างกายของเราแหย่สายพวกนี้ไปไปได้จนถึงท้องเลยนะครับ อืม เวลาเวลาคนให้น้ำกงน้ำเกลือผ่าตัดให้อาหารเนี่ย เข้าใจไหมลูก อืม ดังนั้นเนี่ยสายอ่อนมาก โอกาสเจ็บไม่มีหรอกครับ มีแต่จักกะเดียม
<laughs>
อืม จักกะจีนั่นเอง และ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือแท่นชาร์จที่เอาไว้ตรวจนะครับ ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นตัวถ้าขีดมันไปขึ้นเลข Control C ก็คือว่าเป็นลบ ถ้าเป็นก็คือไม่เป็น แต่ถ้าขีดมันขึ้น T ก็เป็น positive เป็นบวก ตัวนั้นก็คือเป็น อย่างนี้เราและมาดูต่อ อันนี้เป็น เป็นตัวหยดนะครับ ที่เราแหย่จมูกสำลีเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาแหย่ใส่เข้าไปในตรงนี้ แล้วก็บีบขึ้นลงเนี่ย น้ำเนี่ยให้มันเข้ากับสารละลายที่เขาเตรียมมาให้ สิบทีขึ้นลงขึ้นลง เสร็จแล้วก็เอาฝาตรงนี้มาปิด ปิดแล้วก็ค่อยมาหยด เดี๋ยวลองทำกันเลยนะครับ อืม อ่ะ ฉีกแล้วนะครับ อืม เอาฉีกเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีมือ
ทุกคนอยากเห็นข้างในนี้ไหมคะอ่าเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ดู
อ่า ครับ
โอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
จับข้างนอกนะครับ เนี่ย โชว์ให้เพื่อนๆดู
จับตรงไหนตรงนี้เนาะตรงตรงตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ลูกขอบ อืม
จับตรงนี้ได้ไหม
ได้หมด เออจับตรงขอบดีกว่าลูก นะครับ มันมี C แล้วก็ T C ก็จะเป็น เป็น control มันจะเป็น D ออกมาไม่เป็น ไม่เป็นโควิด สิบเก้า คือเป็นลบนะครับ ถ้าเป็น T เนี่ย ก็คือเป็น
Test
test คือออกมาเป็นบวก นั่นเอง T ก็คือเหมือนบวกนะครับ ก็คือจำง่ายๆ T คือถ้าเอาหาง T ขึ้นไปก็คือบวกก็คือเป็นแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือน้ำยาที่เราเอายาสำลีแหย่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาเขามีซีลให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเปิดออกมาแล้วก็แหย่เข้าไป สิบทีขึ้นลงขึ้นลง ให้มันทำละลายกับสารละลายที่เขาให้มานะครับ บีบๆหน่อยก็ได้ให้มันขึ้นไป เสร็จแล้วอ่ะเราก็เอาออกมา แล้วก็เอาฝามาปิด ฝาตัวนี้เขาก็ให้มา
ทำไมวันนี้ดูล่าเริง
ฝาตัวนี้นี่นะครับ ให้มา เขาก็เอาหัวเอาอันใหญ่ๆเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปิดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาไปหยดตรงจุดตรงนี้
มีใครรู้บ้างว่าสารตรงนี้คืออะไรก็คอมเมนต์ดาวมาเลย
นะครับ ครับ อ่ะ เราเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ แล้วก็มาฉีก ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็น เป็นอะไรที่เราต้องทุกคน ถ้าสมมุติจะไปข้างนอกเป็นอะไรเงี้ยครับ ไปที่ไหนเนี่ย การสวอปก็จะมีความจำเป็น เพราะที่ว่าจะเข้าไปติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอ่ะ มันก็ต้องใช้นะครับ อ่ะ ก็คือเงยหน้ามา อันนี้อ่ะให้ดูก่อน เราแหย่เข้าไปเนี่ยก็ประมาณสายถึงถึงเส้นอ่อนๆประมาณเนี้ยครับ เนี่ยแหละครับ
อย่าจับ
เนี่ยแหละครับ อืม เส้นอ่อนๆตรงนี้นะ ให้มันพอแหย่เข้าไปแล้วมันก็ประมาณอยู่ประมาณตรงมันมันอ่อนนะครับ มันจะขดไปตามรูจมูกของเราครับ อย่าไปคิดเยอะว่ามันจะทะลุไหม มันไม่ทะลุนะครับ มันอ่อนไปตามท่ออากาศท่อหายใจของเรา คิ้วของเรา โอเค อืม แล้วก็เสียบ อ่ะ ปกติก็จับตรงนี้ครับ ปลายนิ้วมือตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าหยุดแค่เนี้ย แหย่เข้าไป
เออแค่นี้เองเหรอ
ง่ายๆ แค่นี้เอง เพราะมันจริงๆมันล้วงไปถึงท้องเลย เนี่ย ไม่ได้ซีเรียสเลย มันไปได้ถึงท้องเลยนะครับ อ่ะ ลองดู เงยหน้า
ยังยังไม่พร้อมเลย หนูทำให้หัวใจหนูเต้นลง
อ่า หายใจขึ้นลงกับ เงยหน้านิดนึงลูก
อ้า
อืมอืมอืมอ่าเร็วเงยหน้า เงยหน้าหน่อย เงยหน้า เออ เงยหน้า อีก ป้ามองไม่เห็น เห็นไหมครับ ไม่เจ็บเลย ลิ้นลองพูดกันได้ พูดได้เลย แล้วป้าก็หมุนหมุน โอ้โห โอเค ป้าจะติดโควิดแล้ว เสร็จแล้วครับยาเสร็จแล้ว สารคัดหลั่งเต็ม ไม่เต็มน้ำลีเต็มหน้าป้าเลยนะครับ เราเปิดออกมา แย่เข้าไป ขึ้นลงสิบที
ที
บีบข้างล่างนิดนึงโอ้ มันไม่เจ็บหรอกครับแต่ว่าไอริสบอกว่ามันมันจักกะดีใช่ไหม เออเจ็บไหมลูกบอกเพื่อนๆที โอ้เอฟเฟกต์หนึ่งสองอ่ะนับช่วยนับหนึ่ง
ไม่ได้เป็นโควิดมันจะเป็นอะไร
จักกะตีอ่ะเนาะเลยอ่ะนับยังครบสิบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วนะ อ่าโอเค อ่ะเสร็จโอ้เรียบร้อยเลยค่ะอย่างนี้
โอ้ my god
ไอริสเป็นโควิดป้าก็คงเป็นแล้วล่ะมาอุดนะครับ อ่ะหยดหยดเองไหมจะขอโอนแล้วน้ำตาไหลนี่ ใครร้องไห้เรื่องอะไรครับอืม หยดสามหยดนะครับอย่าอย่าติดสิครับอย่าติดอย่าอย่าติด
เอออย่าติด
หยดดีๆนะให้มันลงรูนะลูก โอเคไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวคุณพ่อหยดให้ดีกว่า หนึ่ง สอง สามโอเครอดูนะครับ อืม
หนูไม่เอาจริงๆหนูพอ
มาดูได้ดูได้ลูกเราเป็น
ไม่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 หนู
เนี่ยมาดูสิลูกมาดู
หนูหนู
ถ้าหยุดที่ตัว ที ก็คือเป็น แต่นี่ไม่มีทีท่าจะหยุดนะครับวิ่งไปถึง C ก็ดูแล้วไอริสไม่น่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวลองรอดูให้มันมีเส้นแดงชัดๆก่อน ดูท่าทางแล้ว ผลออกมาแล้วเป็น control ก็เป็นลบนะครับ ไม่เป็นนะครับ ไอริสมาดูได้แล้วลูกไม่เป็นเป็นตัว C แล้ว แล้ว ครับอ่ะโชว์เพื่อนๆไม่เป็นนะครับ
มือสั่น มือสั่นเลย
อ่ะบอกเพื่อนๆสรุปไปว่าผมเป็นไง
ผลไม่เป็น
อืม
ไม่เจ็บ
แต่เป็นอะไร มันยังไง มัน
จักรจี
จักรจี อ่าโอเค
มันลึกเลยนะ
หรือก็บอกแล้วว่าท่อเราเป็นจนถึงท้องอะลูกมันไม่ตันมันไม่ทะลุมันจะไปได้เรื่อยๆ เข้าใจยังบางคนกลัวเพราะนึกว่าแยงเข้าไปแล้วมันต้องทะลุถึงสมองตรงนี้เลยป่ะไม่ใช่ <laughs> อย่างเงี้ยมันแยงเข้าไปถึงท้องไม่มีอะไร
อ่า เดี๋ยวเราว้าไปที่คุณพ่อ ลงกันค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Iris Patcha ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สรุปป๊าป๊าผลเป็นลบนั่นเอง โอ๊ย ลบ เออเอ๊ะอ๋อถูกแล้วค่ะ บ๊ายบาย